สวัสดีทุกคนครับวันนี้เราจะพาทุกคนมาประกอบคอมกับ CPU การ์ดจอคู่นี้กันนะครับซึ่งราคาต้องบอกเลยว่าไม่แพงอย่างที่คิดแน่ๆเนี่ยของที่เราจะประกอบวันนี้เดี๋ยวเราพามาดูว่ามีอะไรบ้างแล้วก็เดี๋ยวไปประกอบกันให้ดูสักนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวมาดูตอนประกอบเสร็จว่าเครื่องนี้ในราคาที่ทุกคนเห็นหน้าปกไปเลย 63,690 บาทเนี่ยจะมีอะไรบ้างแล้วก็เป็นยังไงมาดูกันนะครับปั๊บ เคี้ยวกุด นี่คือเพิงนินฮะใครไปดู มูฟวี่มาแล้วบ้างนั่งร้องไห้นะนั่งดูในโรงหนัง <laughs> นี่ก็คือการปรับธีมหนึ่งที่แบบมันไม่จำเป็นต้องเป็นแค่นี้นึกออกปะคืออยากได้ธีมอะไร อย่างเช่นปิกาจูก็คือเป็นสีเหลือง สีเหลืองแล้วก็กิฟเนี่ยเป็นปิกาจูอย่างเงี้ยก็สามารถทำได้ สวัสดีทุกคนครับวันนี้เราจะพาทุกคนมาประกอบคอมกับ CPU การ์ดจอคู่นี้กันนะครับซึ่งราคาต้องบอกเลยว่าไม่แพงอย่างที่คิดแน่ๆเนี่ยของที่เราจะประกอบวันนี้เดี๋ยวเราพามาดูว่ามีอะไรบ้างแล้วก็เดี๋ยวไปประกอบกันให้ดูสักนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวมาดูตอนประกอบเสร็จว่าเครื่องนี้ในราคาที่ทุกคนเห็นหน้าปกไปเลย 63,690 บาทเนี่ยจะมีอะไรบ้างแล้วก็เป็นยังไงมาดูกันนะครับก็ง่ายๆเลยเครื่องนี้ไม่มีอะไรมากแต่ว่าคือต้องบอกว่ามันสเปคเนี่ยกับสิ่งที่ได้อะถ้ามองรวมๆแล้วอะใครที่มีงบเนี่ยประกอบดีกว่านี้ไม่ได้ละเอ้ยต้องใช้คำนี้นะก็คือถ้าในงบ 63,000นะครับจริงๆประกอบดีกว่านี้ถามว่าได้ไหมได้แต่ว่ามันก็ต้องแลกด้วยความอะไรที่หายไปสิ่งที่เสียไปนี่อาจจะเป็นเช่นเคสเคสราคา 4,000 กว่าบาทอย่างเงี้ยถ้าไปเอาแบบพันกว่าบาท 2,000 อย่างเงี้ยเฮ้ยมันก็ไปเพิ่มอย่างอื่นได้นะสเปคดีกว่าใช่ไหมล่ะก็ไปได้สเปคที่ดีกว่าอย่างชุดน้ำเนี่ยชุดน้ำมีจออย่างเงี้ยชุดน้ำที่มีจอตัวนี้เป็น SL 360 ID Cooling Space ซึ่งราคาก็จะสูงหน่อยฮะ 5,000 อะไรเงี้ยเอาไปใส่ชุดน้ำแบบ 2-3,000 ได้ไหมล่ะก็ถูกลงอีกก็ได้เงินเพิ่มอีก 2,000 กว่าอะไรเงี้ยก็รวมกันก็ 2,000 2,000 ก็จะ 5,000 แล้วนะ 5,000 นี่เอาไปทำอะไรได้บ้างก็เอาไปทำอย่างอื่นได้เยอะ Power Supply 850 วัตต์ 80 พัทโกเยอะเกินไปไหมสำหรับสเปคนี้ก็ต้องบอกว่าจริงๆไม่ต้องถึงขนาดนี้ก็ได้750 วัตต์ 80 พัทบอนก็เอาอยู่แล้วสำหรับ 5070 ซึ่งอันนี้ล่อไป 850 วัตต์ 80 พัทโกซึ่งใส่ดีกว่ามันก็ย่อมดีกว่าอยู่แล้วไม่มีผลเสียนะครับยังไงก็มีผลดีกว่าอยู่แล้วแต่ถ้าตามความเหมาะสมว่าเอ้ยที่ใช้ได้ก็ลดตัวเนี้ยไปเพิ่มอย่างอื่นได้ไปเพิ่มสเปคหลักว่าเฮ้ย CPU สูงกว่านี้ไหมการ์ดจอเนี่ยไปเอา 5070 Ti ได้ไหมในงบ 60,000 กว่าบาทได้นะครับต้องบอกว่าถ้าลด 3 อย่างนี้นะตืดตืดตืดนะเครื่องนี้ได้เห็น 5070 Ti แน่นอน16 กิกนะครับเพราะว่าจริงๆเราเคยขาย 5070 Ti 16 GB ประกอบกับในหลาย ๆ เครื่องที่ขายไปช่วงที่ 5070 Ti เปิดตัวมาใหม่ๆเนาะ 60,000 กว่าบาทเนี่ยเป็นราคาที่ออกเยอะมาก เพราะว่าราคาดีแล้วได้ 5070 Ti นะครับ ซึ่งมันสามารถทำได้แต่ว่าก็ต้องดูองค์ประกอบอย่างอื่นด้วยว่าที่เหลือมันจะเป็นยังไง คือถ้าเป็นเน้นสเปคหลักในงบที่เท่ากันอะอย่างอื่นมันก็จะถูก soft ลง safe ลง ก็คือจะไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้ทั้งสวยจัดเต็มแล้วก็สเปคดีมันต้องแลกกัน ถ้าจะเอียงไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งแบบนั้นก็ได้ แต่ว่าสำหรับเครื่องนี้ที่บอกว่าใน 60,000 กว่าบาทเนี่ยมัน success สุดๆแล้ว ก็คือมันดูลงตัวไปทุกอย่าง ได้สเปคที่ดีนะครับ ได้องค์ประกอบโดยรวมที่แบบดูสมส่วนกันไปหมดอ่ะ เดี๋ยวมาดูสเปครายละเอียดสเปคกันแต่ละตัวดีกว่าว่าเครื่องนี้ 63,000 มีอะไรบ้าง เริ่มจาก CPU เลย 20 core 28 thread กับ i7 Gen 14 ครับ ตัวนี้เป็น i7 14 700F นะครับ ซึ่งถ้าใครนอกจากการเล่นเกมนะครับ ตัดต่อออกแบบ render i7 14 700F นะครับ 20 core 28 thread เนี่ย คือแบบจบได้เลยนะครับ สบายแน่นอนนะครับ แล้วก็ใครที่เล่นเกม 2K 4K ก็ไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ stream เกมครับได้เลยสบายมาก แล้วก็โดยเฉพาะกับการ์ดจอที่เป็นตัว 5070 และหลายคนก็ช่วงนี้ 5060 Ti ก็เป็นที่พูดถึงในตัว 16 กิกที่แบบเฮ้ย 2K 4K นะ ได้ VRAM 16 กิกนะ แต่อย่าลืมนะครับว่า 5070 นะมันคือตัวที่สูงกว่า 5060 Ti นะ ต่อให้เขามี VRAM แค่ 12 กิกก็ตาม แต่ยังไง 5070 ก็แรงกว่าอยู่ดี แค่มันมี VRAM น้อยกว่าไม่ได้หมายความว่ามันจะเบากว่านะครับ 5070 Ti ยังไงก็ 5070 ยังไงก็แรงกว่า 5060 Ti อย่างแน่นอนนะครับ คือคนละเรื่องเลย มันคือการ์ดจอคนละตัวกัน ไม่ใช่การ์ดจอตัวเดียวกันต่างกันที่ VRAM อันนั้น โอเค เราไปดูที่ VRAM ได้เหมือน 5060 Ti ตัว8 GB กับ 16 GB 16 GB จะแรงกว่า แต่ถ้ามาเทียบกับรุ่นที่สูงกว่าอย่าง 5070 เนี่ยที่มันมี 12 GB อะยังไง 5060 Ti 16 GB ก็สู้ 12 GB ของ 5070 ตัวนี้ไม่ได้นะครับ ซึ่งการ์ดจอ 5070 ที่เราใช้วันนี้เป็น RTX 5070 จากแบรนด์ Palit นะครับ เป็นตัว Infinity 3 นะครับ 3 ที่หมายถึงก็จะเป็นตัว 3 พัดลมราคาไม่แพงด้วย ต้องบอกว่าตัวนี้คือราคาเบามาก ไม่ถึง 25,000 20,000 ต้นๆอ่ะ ราคาการ์ดจอเนี้ยน่าจะ 20,000 ต้นๆ ถ้าจำไม่ผิดนะ คือมันคือการ์ดจอ 5070 ที่เป็นตัว3พัดลมที่ถูกเลยแหละที่ถูกกว่า ใครที่อยากประกอบ 5070 และอยากได้ตัว3พัดลมที่ราคาไม่แพง ก็ลองดูเป็นตัว Palit Infinity 3 ตัวนี้ได้ ซึ่งมันราคาเทียบ 2 พัดลมบางแบรนด์ได้เลย ประกันศูนย์3 ปีจากอาชีวานะครับ อันนี้ก็คือการ์ดจอที่เราใช้วันนี้ครับ แล้วก็ส่วน Storage ก็1 TB นะครับ เป็นพื้นฐานเลยสมัยนี้1 TB Gen 4 Reach 7000 Lite 6200 จาก Corsair เป็นตัว MP 600 Elite อันนี้แรมเขาอัปเกรดเป็นตัว RGB อันนี้เป็นแรมธรรมดาเดี๋ยวเปลี่ยนให้ มี อะไรอ่ะ motherboard นะครับเราก็จะเห็นใช้กันเป็นประจำบ่อยๆอยู่แล้วกับแบรนด์ ASUS นะครับตัวนี้เป็น ASUS Prime B760M-A Wi-Fi พิมพ์เอาแรม RGB ใหม่มาให้พี่ด้วยดิเครื่องนี้เขาเปลี่ยนแรมอ่ะตัวนี้เป็น ASUS Prime ครับ B760M-A Wi-Fi จากแบรนด์ ASUS DDR5 Wi-Fi ได้ Bluetooth ได้ในตัวจบเลยนะครับเป็นบอร์ดที่นิยมใช้มากๆตัวหนึ่งเลยก็ว่าได้คือ 1 แบรนด์ ASUS 2 Wi-Fi Bluetooth ราคาก็ไม่ได้สูงมากนะครับอย่างตัวนี้ก็แถวๆ 5,000 นะครับแถวๆ 5,000 ถ้าจำไม่ผิดนะครับก็เป็นบอร์ดที่ฟังก์ชันครบจบประกันศูนย์3ปีที่เป็นบอร์ดที่ใครที่ต้องการใช้ Wi-Fi นี่คือบอร์ดที่ขายดีอันดับหนึ่งของที่ร้านเลยนะครับจากแบรนด์ ASUS ต่อมาก็มี power supply ที่บอกไปว่ามันสูงมากสำหรับสเปคนี้นะครับก็คือสูงเกินอ่ะจริงๆเกินความต้องการเกินความจำเป็นแต่ว่ามันดีแน่ๆมันดีกว่าแน่ๆ power สูงแล้วก็เกรดดีนะครับเกรดดีที่ว่านี่ก็คือ80 Plus Gold นะครับก็คือเป็นเครื่องหมายรองรับการแปลงไฟที่เขาเรียกว่าแปลงไฟเสียน้อยยิ่งเกรดตัวนี้สูงขึ้นอย่าง 80 Plus White เริ่มต้นต่อมาก็ 80 Plus Bronze นะครับ 80 Plus Gold 80 Plus Gold แล้วก็ 80 Plus Titanium ซึ่งมันก็จะสูงขึ้นตามลำดับตรงนี้มันแสดงให้เห็นคือมันมีผลการทดสอบนะครับว่าการแปลงไฟจากไฟบ้านมาใช้ในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ย มันจะเสียกำลังไฟมากน้อยแค่ไหน ก็ตัวนี้ก็เป็น power supply จากแบรนด์ Thermaltake นะครับเป็นตัว Toughpower GT 810 วัตต์ 80 Plus Gold ประกันศูนย์5ปี PCIe Gen 5.1 ATX 3.1 นะครับจากแบรนด์ Thermaltake ตัวนี้ก็การ์ดตัวนี้เป็น PCIe Gen 5หรือยัง16 pin หรือยัง ที่จำไม่ได้เลยตัวนี้หรือว่าเป็น8 pin แบบเก่าวะ5070เนี่ยต้องบอกว่ามันมีทั้งรุ่นที่ยังเป็นไฟเลี้ยงการ์ดจอ8 pin อยู่แล้วก็รุ่นที่เป็น16 pin PCIe Gen 5 แล้วนะครับมีทั้ง2อย่างเลยขึ้นอยู่กับแบรนด์แล้วก็รุ่นด้วยบางแบรนด์เนี่ยโอเครุ่นนี้เป็น8 pin รุ่นที่สูงกว่าเป็น16 pin PCIe Gen 5มันเป็นอย่างนั้นมันยังไม่ได้ว่าเฮ้ย5070ทั้งหมดจะเป็น PCIe Gen 5 16 pin แบบใหม่ถ้าเป็น PCIe Gen 5 ทั้งหมดอ่ะ16 pin อ่ะก็คือจะเป็น 5070 Ti ขึ้นไป จะเป็น 16 pin PCIe Gen 5 ทั้งหมดแต่ถ้า 5070 เนี่ยยังมีคละคะกันอยู่ถ้าตัวเริ่มต้นเนี่ยมันจะเป็น8 pin ในบางรุ่นนะครับหมดแล้วใช่ไหมฮะ ชุดน้ำ <laughs> เอาแรมก่อนเมื่อกี้แรมเขาเปลี่ยนมาให้ตัวนี้ตอนแรกเขาเอาเป็นตัวนี้ซึ่งความแตกต่างมันก็จริงๆก็ไม่ได้เยอะหรอกมันคือ bus 5,200กับ bus 5,600ซึ่งจริงๆก็ไม่ได้เห็นผลอะไรอยู่แล้วเอาจริงพูดตามความเป็นจริงเลยบางคนนี่คือแบบแสวงหามาก bus แรมสูงๆอ่ะจริงๆอ่ะ bus แรมเนี่ยโอเคมันสูงกว่ากันแบบโอ้ bus 6,000เลย bus 6,000 bus 7,000 bus 9,000 bus 10,000 สุดท้ายผลต่างมันคืออะไร อันนี้ไม่เข้าใจจริงๆนะ คือสุดท้ายอ่ะเอาความเสถียรดีกว่าไหม ความเสถียรในที่นี้คือใช้งานแบบไม่มีปัญหาดีกว่าไหม ยิ่ง bus แรมสูงยิ่งมีโอกาสมีปัญหาเยอะนะครับ ก็ต้องพูดตามความเป็นจริงนะครับ ใครที่ซื้อ bus แรม 6,000 แล้วเปิด bus 6,000 แล้วจอไม่ฟ้าก็เก่งอ่ะเอาจริงๆคือมันมีโอกาสจอฟ้า มันมีโอกาสค้าง มีโอกาสมีปัญหาได้นะครับใน bus แรมสูงๆ ได้มากกว่า standard ต้องบอกว่าได้มากกว่า standard คือ standard มันสบายอยู่แล้วเขาอันนี้มาอยู่แล้ว แต่ว่าพอเราไปเปิด bus แรมที่สูงขึ้น อย่าง bus แรมที่เขาบอกมา bus 6,000 แล้วเราไปเปิด XMP มันวิ่ง 6,000อ่ะต้องลองดูอะไรหลาย ๆ อย่าง ทั้งตัวแรมเอยว่าเข้ากับนี้ไหมบอร์ดเอยบอร์ดใช้เป็นบอร์ดอะไร CPU อะไรอะไรเงี้ยมันก็ มีปัจจัยหลาย ๆ อย่างรวมด้วยที่ทำให้การทำงานเนี่ยอาจเกิดปัญหาหรือว่าบางคนที่ไม่มีปัญหาก็ดีไปบางเครื่องก็อาจจะมีปัญหาได้นะครับ ซึ่งสุดท้ายมันคุ้มเสี่ยงที่ไปเอา bus สูงไหมก็ต้องดูอีกทีหนึ่งอันนี้คือพูดตามความจริงนะโอเค bus สูงมันดีกว่า แต่ว่าผลล่ะ มันไม่เท่าไหร่นะมันแบบนิดน้อยเล็กน้อย ยิบย่อยแทบมองไม่เห็นผลต่างเลย ลองเอา bus 5,200 กับ bus 5,600 มาเล่นเกมเทียบกันดิบางทีอาจจะไม่รู้ด้วยนะว่าเครื่องไหนคือ bus 5,200 กับ bus 5,600 อ่ะ นะครับ ก็ประมาณนั้น อ่ะ ตัวนี้ก็จะเป็น Vengeance RGB DDR5 bus 5,600 32 กิก White RGB นะครับ จาก Corsair เฮ้ย Black Black RGB จาก Corsair โดยที่ 16คูณ2 1 กล่องนี้มีแรม 2 ตัวนะครับ ก็จะเป็นแรมจาก Corsair RGB นะครับ ที่เราเห็นกันบ่อยๆ ส่วนอีกอันนึงที่ตอนแรกเป็น Vengeance ธรรมดา DDR5 bus 5,200 32 กิก ตัวนี้ก็จะเป็นเรียบๆ ไม่มีไฟ แล้วก็ bus 5,200 Liquid Cooling ครับ เครื่องนี้เป็นตัว SL 360ครับ จากแบรนด์ ID Cooling ความพิเศษเลยนะครับ มีจอมอนิเตอร์จอ display แสดงผลตรงนี้ ซึ่ง custom ได้นะครับ ปรับเปลี่ยนได้ใส่ไฟล์คลิปไฟล์วิดีโอใส่ photo ได้นะครับสมัยนี้ในชุดน้ำ ปัจจุบันเนี่ยก็ค่อนข้างพัฒนาปรับเปลี่ยนกันค่อนข้างเยอะ เราก็จะเห็นชุดน้ำที่มีบล็อกแล้วก็บอกอุณหภูมิต่างๆ ออกมาเยอะแยะมากมายในราคาถูกๆ 3,000 2 3 3,000 2,000 กว่าบาทก็มีแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าอย่างอันเนี้ยมันไม่ใช่นะ อันนี้คือมันมีจอมัน custom ได้อันนี้คือจอเลย แต่รุ่นที่เป็นแบบ 2,000 3,000 3,000 กว่าบาทอ่ะมันจะเป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรนะดิจิตอลเหรอไม่ใช่ดิจิตอล ตัวเลขอะอนาล็อกอะดิจิตอลอะตัวเลขดิจิตอลอะเหมือนนาฬิกาดิจิตอลนึกออกไหม เป็นแค่ตัวเลขอะเป็นแค่ตัวเลขว่าเฮ้ยมันจะแสดงได้แค่ตัวเลขนาฬิกาเหมือนนาฬิกาเราที่มันถูก fix ไว้แล้วว่ามันได้แค่ตัวเลขนาฬิกาดิจิตอลน่ะนึกออกไหม มันไม่สามารถเปลี่ยนเป็นรูปได้ ไม่สามารถเปลี่ยนเป็นวิดีโอได้นึกออกปะอย่างนั้นอะอย่างนั้นเนี่ยให้ดูเลยเนี่ยเห็นไหมแต่เนี่ยมันโอเคมันสวยนะมันสวยตัวเนี้ยอย่างจอโบ 3,000 กว่าบาท มันก็สวยสวยแล้วแต่มันถูกกว่าแน่นอน อันนั้นอ่ะ5,000 5,000 กว่าบาทด้วย เป็นจอ LCD 2.1 นิ้วนะครับ ซึ่งมันสามารถเซต อย่างอื่นได้นอกจากตัวเลขอุณหภูมิ CPU มันสามารถเอาไฟล์ GIF ที่เป็นตัวการ์ตูนดุกดิกดุกดิกหรือเป็นเขาเรียกว่ามีมต่างๆมาใส่อะไรเงี้ยวิดีโออะไรอย่างเงี้ยที่เราอยากได้สิ่งที่เราชอบหมาแมว หรือศิลปินต่างๆที่เราชอบเนี่ยมาเซตขึ้นตรงนี้ได้นะครับแล้วก็มันก็ยังสามารถแบบใช้ประโยชน์มันสามารถเซตได้อย่าง CPU Hertz เห็นไหมว่าทำงานอยู่กี่เท่าไหร่อะไรเงี้ย 5,200 เมกะเฮิรตซ์อย่างเงี้ยมันก็สามารถปรับเป็นอย่างอื่นได้อุณหภูมิเอ่ยอุณหภูมิการ์ดจอเอ่ยอุณหภูมิ CPU เอ่ยการทำงานกี่เปอร์เซ็นต์เอ่ยอะไรเงี้ยก็สามารถเลือกเซตได้เลยอยากให้โชว์มากกว่า1ก็สามารถทำได้เพราะว่ามันมีโปรแกรมที่เราสามารถเลือกได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็น Liquid Cooling จากแบรนด์ ID Cooling นะครับ SL 360 Space สีดำจริงๆก็ขายไปหลายตัวแล้วสำหรับรุ่นนี้แต่ว่าก็จะไม่ได้เห็นกันบ่อยๆเพราะราคาเขาค่อนข้างสูงนะครับ 5,000 กว่าบาทคือนอกจากการระบายความร้อนที่ดีแล้วนะครับระบายความร้อนให้ 74-700 ซึ่งต้องการการระบายความร้อนที่ดีตัวหนึ่งเลยเพราะว่า CPU เขาแรงแล้วก็ความร้อนค่อนข้างสูงนะครับอ่ะเนี่ยคือของทั้งหมดที่เราจะใช้ในวันนี้แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นตัวเคสที่เป็น1เคสเมื่อกี้จะบอกว่าไม่ค่อยได้เห็นก็เมื่อกี้ก็เครื่องหนึ่งคือจริงๆก็ไม่ค่อยได้เห็นจริงๆแต่ว่าอย่างวันนี้ก็จะมีให้เห็น2เครื่องก็คือ Tower 300 จากแบรนด์ Thermaltake นะครับตัวนี้ก็เป็นสีแบบ คลาสสิกเลยสี original ก็คือสีดำนะครับมีสีดำสีขาวที่เป็นสีธรรมดา พี่ทำอะไรอ่ะ ไม่ความร่วมมือเลยอ่ะเนี่ยมันกดไม่สุดมันติดเทปอยู่แป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่เอาอย่างนี้ออกปั๊บเขาติดตรงนี้มาไว้เพราะว่า กันกระจกหลุด นี่คือ Tower 300 นะครับความพิเศษของเคสเนี่ยมันดีไซน์อ่ะสิ่งแรกที่เห็นเลยคือมันไม่เหมือนเคสอื่นๆแน่ๆนะครับปกติเคสคอมพิวเตอร์มันจะเป็นลักษณะแนวนอนเคสคอมพิวเตอร์ลักษณะมันจะเป็นแบบแนวนอนซึ่งตัวนี้มันจะออกมาเป็นแนวตั้ง เป็น Tower คือตึกก็คือสมชื่อเลย Tower เป็นตึกแล้ว มันเป็นการแบบติดตั้งพวกชุดของข้างในในแนวขวางของในปกติเราจะติดตั้งในแนวตั้งของตัวเคสบอร์ดเราก็จะใส่ไปทางปกติอย่างบอร์ดตรงนี้ใช่ไหมเราก็จะวางปกติใช่ไหม เคสมันจะอยู่อย่างนี้บอร์ดปกติแต่ว่าเคสนี้เขาจะอยู่อย่างนี้ เคสนี้เขาจะอยู่อย่างนี้พอบอร์ดมันอยู่อย่างนี้ปุ๊บทำให้ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดเลยการ์ดจอจากเดิมที่มันจะอยู่อย่างนี้ใช่ไหม พอบอร์ดอยู่อย่างนี้ปุ๊บเราเสียบการ์ดจอไปการ์ดจอเป็นไงการ์ดจอห้อยทีนี้การ์ดจอจะอยู่อย่างนี้ เท่เลยนี่แหละแล้วก็แรมจากเดิมแรมจะอยู่แนวตั้งปุ๊บแรมกลายเป็นแนวขวาง ก็เมื่อกี้ใครที่เห็นเครื่องนั้นก็จะเห็นไปแล้วแหละอันนี้ก็จะเป็นสีดำซึ่งสีดำสีขาวราคาจะถูกกว่าสี Edition ก็คือถ้าสีขาวสีดำเนี่ยจะราคาที่ 4,490 แต่ถ้าเป็นสี Edition จะอยู่ที่ 4,890 ก็คือสีของ Tower 300 เนี่ยมันจะมีหลายสีมากอย่างตรงนั้นก็คือสีหนึ่งที่เราเห็นนะอันนี้เป็นสีน้ำตาล สีแบบสี Sand Edition สีทรายนะครับก็ใครที่ชอบสีแบบแปลกๆสวยๆใหม่ๆสีที่ตัวเองชอบเคส Tower 300เนี่ยมีสีเลือกเยอะมากสีชมพูสีเขียวสีเหลืองสีแดงแล้วก็มีโทนสีแบบอย่างสีเขียวอ่ะก็มี2โทนนะมีมัทฉะมีอะไรอะจำชื่อไม่ได้มีชื่อเรียกเขาอ่ะอย่างสีชมพูอย่างเงี้ยมีชมพูแบบชมพูชมพูนะชมพูแบบไม่ใช่ชมพูอย่างเงี้ย แบบชมพูแบบเดี๋ยวขึ้นให้ดูปั๊บนี่ใครที่ประกอบเคสนี้นะสาวๆน่าจะชอบเดี๋ยวพี่กำลังจะ custom มาเคสหนึ่งก็คือ Tower 300 สีชมพูซึ่งมันน่าจะออกมาแบบถูกใจสาวๆหลายคนได้เลยแล้วก็เดี๋ยวทำราคาแค่ประมาณ 30,000 กว่าบาทให้ดูว่ามันจะได้อะไรบ้างมีสีชมพูแบบนั้นแล้วก็มีสีพีชบางคนอาจจะไม่ชอบสีแบบชมพูสดใสแบบชมพูเกินไปอะไรเงี้ยก็มีสีพีชเขาแบบทำสีมาเยอะมากสีพีชก็จะแบบสีพีชอ่ะออกคล้ายๆสีนูดอะไรประมาณนั้นอ่ะก็คือน่าจะเข้าถึงกลุ่มลูกค้าที่ต้องการความแตกต่างได้ดีนะครับอันนี้ก็จะเป็นสีดำคลาสสิกเลยก็ใครที่ไม่อยากคิดอะไรเยอะอ่ะใครที่แบบว่าดูไม่เบื่ออยากได้สีดำก็คือแบบดูไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นสีโอเคบางคนอาจจะเบื่ออะไรเงี้ยอันนี้ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าสำหรับเครื่องนี้ออกมามันจะสวยขนาดไหนเป็นยังไงแนวทางเผื่อใครที่กำลังจะประกอบในแบบนี้นะครับมันจะออกมาในลักษณะไหนก็เดี๋ยวมาดูกันแล้วกันเผื่อใครที่อยากจัดตามไปประกอบกันแล้วมาดูตอนเสร็จไป โอ้โห สวยเพิ่งจริงๆอ่ะเพิ่งถ่ายตัว sand gravel sand ไปทำไมไฟมันมาอยู่บนหัวเนี่ย สีดำคือแบบยังไงสีดำก็คือสีดำอ่ะมันคือสวยแบบสวยไม่ต้องคิดสวยไม่ต้องคาดหวังสวยแบบสวยเหมือนเดิม <laughs> อ่ะเดี๋ยวมาดูใกล้ๆนี่จะเปิดกระจกให้ดูว่ามันอาจจะสะท้อนอยู่นะตอนนี้อ่ะเดี๋ยวให้ดูกระจกเอาออกปั๊บนี่ให้ดูข้างในประมาณนี้ซึ่ง ตัวจอเดี๋ยวเซตให้ดู ตอนนี้กำลังโหลดไฟล์คลิปอยู่ใช่ไหมฟุก error กำลังโหลดอยู่เดี๋ยวก่อนปิดคลิปยังไงก็ต้องได้เห็นเดี๋ยว insert สลับให้ดูตัวเนี้ยเป็นจอเห็นไหมคือเดี๋ยวเราขออนุญาตลูกค้านะฮะขออนุญาตแกะฟิล์มออกเพราะว่ามันเอาไปก็ต้องแกะแล้วเดี๋ยวลูกค้าแกะยากเดี๋ยวเราแกะให้ แกะยากจริงนะบางอันมันไม่มีอันนี้มาให้อะนะมันไม่มีติ่งมาให้ สวยจัดถ้าอย่างนี้คือค่า standard ที่เขาเซตมาให้ก็คือจะมีเขียนว่า space อันนี้คือจอนะไม่ใช่แบบตัวหนังสือแบบไก่กานะมันคือเดี๋ยวเปลี่ยนปุ๊บตรงนี้หายหมดเลย space CPU megahertz megahertz เนี่ยอันนี้ก็คือค่าความถี่ CPU ที่ทำงานอยู่ตรงนี้เนี่ย 4,300 3,500 อย่างเงี้ยอันเนี้ยจริงๆอ่ะเวลาเราใช้งานอย่างเปิดเกมเปิดอะไรเงี้ยเราก็สามารถดูได้ผ่านโปรแกรมอย่าง MSI Afterburner เราก็รู้แล้วมันทำงานอยู่เท่าไหร่อะไรเงี้ยซึ่งมันก็ไม่ค่อยจำเป็นอะไรเท่าไหร่แต่ถ้าจะให้จำเป็นจริงส่วนตัวมองว่าน่าจะเป็นอุณหภูมิ CPU มากกว่าที่เราเอ้ยเราจะได้เห็นรู้ทันทีว่าเฮ้ยมันมีปัญหาไหมอะไรเงี้ย CPU ร้อนเกินไปไหมอะไรเงี้ยนะตอนนั้นอันเนี้ยก็จะมีประโยชน์แต่ส่วนตัวจะชอบเซตเป็นภาพมากกว่าถ้าเป็นภาพแล้วก็ขึ้นเป็นอุณหภูมิ CPU แบบนี้ได้ไหมฟุก ได้เหมือนกันก็คือแต่ว่าอุณหภูมิ CPU มันบังภาพมันก็ แล้วแต่เนาะบางทีเราดูอุณหภูมิ CPU อ่ะก็ไปดูในโปรแกรมเอาก็ได้แล้วแต่ว่าเราจะใช้งานแบบไหนแล้วกันสวยไม่สวยก็แล้วแต่ชอบนะครับตัวนี้เป็น การ์ดจอเนี่ยจะเป็นไฟเลี้ยง PCIe Gen 5 ไฟเลี้ยง 16 pin เส้นเดียวตรงนี้ 600 วัตต์จ่ายมาจาก power supply Thermaltake TOUGHPOWER GT 850 วัตต์ 80 พัทโกนี่เห็นเขียนว่า 600 วัตต์สวยๆ เส้นเดียวจบไม่ต้องใช้ตัวแปลงนะครับอ่ะเดี๋ยวมาทวนสเปคกันอีกรอบนี่สเปคของก็อย่างนี้ i7 14700 นะครับ 5070 12 GB Pilot Storage 1 TB Corsair MP 600 Corsair Vengeance นะครับ bus 5,632 GB มีเพิ่มพัดลมไป1ตัวตอนแรกลืมใส่ทีหลังอันนี้ Motherboard เป็น ASUS Prime B0 M-A WiFi DDR5 Power 850 วัตต์ 80 พัท Gold TOUGHPOWER GT จาก Thermaltake ประกัน 05 ปี ATX 3.1 PCIe Gen 5.1 ด้วยแล้วก็ ID Cooling SL 360 Space LCD 2.1 นิ้วนะครับ เห็นไหมเขาจะเขียนว่า Custom ไหมก็คือสามารถปรับเปลี่ยนได้ก็เนี่ยที่เขาใส่ไว้ก็มีไฟล์คลิปวิดีโออย่างเงี้ยคือพื้นฐานที่สามารถทำได้ภาพก็ใส่ได้นะครับแต่ว่าไม่สามารถมอนิเตอร์ได้นะ แบบว่า จะเอาเดสก์ท็อปมาอยู่บนนี้ไม่ได้นะ
ใช่
ต่อให้ทำได้ก็คงไม่มีใครทำนะมันเล็กมากนะครับอ่ะก็เสร็จออกมาเป็นเครื่องนี้แหละนะครับเดี๋ยวลองปรับไฟลองปรับภาพไฟล์ GIF ตรงนี้ให้ดูหลายๆแบบเผื่อทุกคนแบบจะได้ดูเป็นแนวทางกันด้วยนะปั๊บ เขี้ยวกุด นี่คือเพิงนินฮะใครไปดู movie มาแล้วบ้างนั่งร้องไห้นะนั่งดูในโรงหนัง
เพราะว่า
<laughs> นี่ก็คือการปรับธีมหนึ่งที่แบบมันไม่จำเป็นต้องเป็นแค่นี้นึกออกปะคืออยากได้ธีมอะไร อย่างเช่นปิกาจูก็คือเป็นสีเหลือง สีเหลืองแล้วก็กิฟเนี่ยเป็นปิกาจูอย่างเงี้ยก็สามารถทำได้ถ้าอย่างสีอื่นเดดพูล ทำไมต้องลงท้ายด้วยอูอู <laughs> สีแดงเนี่ยสีแดงปั๊บปั๊บเนี่ยคนเปลี่ยนมันไม่เปลี่ยนให้อะเดี๋ยว
เฉยเลยกู
<laughs> คนเปลี่ยนบอกไม่เห็นได้เตรียมกันไว้ว่าพี่อะไรอย่างเงี้ย
เงินบอกไม่ทันพี่
อันนี้เอาอะไรเดดพูลเหรอเดดพูลเดดพูลเห็นมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เมื่อกี้เคี้ยวกุดยังไม่ได้ insert ไปเลย นี่ต้องไป insert ใหม่ด้วยนะเดดพูลเนี่ยดูเดดพูลนี่ต้อง search หา GIF ก็เครื่องนี้ก็เดี๋ยวรอดูเดดพูลอีก
เรามีเบื้องหลัง
สักหน่อยแล้วกันแต่ว่าเครื่องนี้ก็ใครที่อยากประกอบนะครับราคาเท่าไหร่นะเครื่องนี้
หกหมื่น
60,000 60,000นั่นแหละ
63,690
63,000 กว่าบาทi7 Gen 14 14 700F นะครับ20 core 28 thread RTX 5070 นะครับเมื่อกี้ก็ทวน SPEC กันไปแล้วรอบนึงซึ่งใครที่บอกว่าเฮ้ย ผมคงไม่ได้เอาหรอกพี่แบบเนี้ยมันคงไม่เข้ากับผมหรอกผม ไม่ถูกไม่ชอบแนวนี้จริงๆอะไรเงี้ยก็ไปเอาเคสธรรมดาก็ได้ปกติได้เลยตู้ปงตู้ปลา ที่อยากได้ตามใจชอบได้เลยไม่ว่ากันสุดท้ายเนี่ยเราก็สามารถปรับแบบนี้ได้เหมือนกันไอ้ไฟเฟยที่เห็นเนี่ยแต่ที่สำคัญคือต้องซื้อชุดน้ำตัวนี้นะ ต้องซื้อชุดน้ำ SL 360จาก ID Cooling ที่เป็นตัว LCD 2.1 นะ ถึงจะมีจอให้เล่นแบบนี้นะ แล้วก็โอเคไม่ซื้อรุ่นนี้ก็ได้ไปซื้อรุ่นอื่นเรามีขายหมดแหละอยากได้ตัวไหนเอามาเดี๋ยวจะจัดให้ได้หมดอ่ะแต่ว่าตัวนี้ก็ราคาไม่ได้สูงมากต้องบอกว่าราคาไม่ได้สูงมากคือถ้าเทียบกับคุณภาพเนาะ 5,000 กว่าบาทก็ถือว่าไม่แพงนะครับ3ตอนนี่ Deadpool โอ้ฟุกเอา background สีดำดิ background ดำได้ไหม แต่เดี๋ยวมันมองไม่เห็นเหรอ
หาไม่เจอ
โอเคเนี่ยเอา Deadpool มาแล้วเดี๋ยวไม่ได้ปิดคลิป เดี๋ยวไม่ได้ส่งเครื่องนี้เดี๋ยวต้องเอาใส่รถแล้วก็ ไปเลย
ไปเลย
ก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องกับ Tower 300 ที่ประกอบกับเราไปนะครับใครที่อยากประกอบแบบนี้เดี๋ยวปรับเปลี่ยนอะไรเพิ่มเติมลองทักมาคุยกันได้แล้วกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปนี้ไว้ด้วยวันนี้ลากันไปก่อนครับ Tower 300 Black BONMECOM2 จัดให้ผม